ในปี สองพันยี่สิบหก นี้กองทัพไทยได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและปรับปรุงกำลังพลด้านยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในระบบที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากก็คือ รถเกราะล้อยางหรือ Wheeled Armored Vehicle ซึ่งถือเป็นกำลังหลักของหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วที่สามารถเข้าปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนการสนับสนุนแนวหน้าและการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ รถเกราะล้อยางมีจุดเด่นสำคัญคือความเร็วในการเคลื่อนที่บนถนนและในพื้นที่ทุรกันดารมีความคล่องตัวสูงใช้งานได้ทั้งในเขตเมืองและนอกเมือง และที่สำคัญคือประหยัดค่าบำรุงรักษามากกว่ารถสายพาน ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภูมิประเทศของประเทศไทยที่มีทั้งภูเขา ที่ราบและป่าดิบ กองทัพไทยได้ใช้รถเกราะล้อยางจากหลายประเทศ เช่นแคนาดาจีนและยูเครนรวมถึงมีการพัฒนาภายในประเทศด้วย หนึ่งในรถเกราะที่โดดเด่นในปี สองพันยี่สิบหก คือ FirstWin รุ่นใหม่ที่ผลิตโดยบริษัทชั้นนำของไทยอย่าง Chaiseri หรือ Chaiseri Defense FirstWin เป็นรถเกราะล้อยาง สี่คูณสี่ ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อภารกิจหลายรูปแบบ ทั้งในด้านการรบการลำเลียงกำลังพลและภารกิจรักษาความมั่นคงตัวรถมีโครงสร้างเกราะที่สามารถป้องกันกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใต้ท้องรถได้ดีเยี่ยม อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอาวุธควบคุมระยะไกล หรือ Remote Weapon Station ได้อีกด้วย ในรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงและเพิ่มความสามารถด้านการสื่อสารกับระบบบัญชาการ ทำให้การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยรบมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องอินฟราเรด และระบบตรวจจับความร้อนทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจาก FirstWin แล้วกองทัพไทยยังใช้งานรถ VN หนึ่ง จากประเทศจีน ซึ่งเป็นรถเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ที่มีสมรรถนะสูง มีระบบป้องกันที่แข็งแรงสามารถบรรทุกกำลังพลได้ถึง สิบเอ็ด นาย และติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมเครื่องยิงจรวดทำให้เหมาะกับการปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดน และป้องกันภัยคุกคามจากกลุ่มติดอาวุธ รถ VN หนึ่ง มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระบบลอยน้ำที่ช่วยให้สามารถข้ามแม่น้ำได้โดยไม่ต้องใช้สะพาน และมีความสามารถในการยิงขณะเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการต่อสู้แบบจู่โจมเร็ว ในปี สองพันยี่สิบหก ไทยยังคงให้ความสนใจในการจัดหารถเกราะรุ่นใหม่จากหลายแหล่ง ทั้งในยุโรปและเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะรถเกราะล้อยาง หกคูณหก และ แปดคูณแปด ซึ่งเหมาะกับภารกิจในเขตป่าภาคเหนือและภาคใต้ที่มีสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก อีกหนึ่งโครงการที่น่าจับตามองคือการพัฒนาเกราะล้อยางร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านหรือกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการผลิตและส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในภูมิภาคให้เติบโตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของงบประมาณกองทัพไทยได้วางแผนลงทุนในยุทโธปกรณ์ประเภทนี้ต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงกองกำลังให้ทันสมัยและตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นอกจากด้านการรบแล้วรถเกราะล้อยางยังสามารถนำไปใช้ในภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการอพยพประชาชนจากพื้นที่ภัยพิบัติ หรือการสนับสนุนภารกิจของหน่วยแพทย์สนาม สำหรับอนาคตของรถเกราะล้อยางในไทย คาดว่าจะมีการพัฒนาไปในแนวทางของยานเกราะอัจฉริยะ ที่ติดตั้งระบบ เอ ไอ ช่วยในการตัดสินใจติดตั้งระบบควบคุมจากระยะไกล และมีระบบตรวจจับภัยคุกคามโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบและลดความเสี่ยงของทหารที่อยู่ในสนามรบ ความพยายามของไทยในการพัฒนายุทโธปกรณ์ด้วยตัวเอง ถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ และลดการพึ่งพาการนำเข้าในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานการณ์โลกยังคงมีความไม่แน่นอน ทั้งจากภัยความขัดแย้งระหว่างประเทศ ภัยก่อการร้ายและภัยพิบัติทางธรรมชาติ การมีรถเกราะล้อยางที่มีความสามารถสูง ยืดหยุ่นและเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศในประเทศไทย จะช่วยให้กองทัพสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการรบจริงและภารกิจช่วยเหลือประชาชน สุดท้ายนี้ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยในปี สองพันยี่สิบหก คือสิ่งที่ควรจับตามองและเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจ เพราะไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางทหารเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจภายในประเทศ และสร้างโอกาสให้กับวิศวกรและนักพัฒนาคนไทยในการร่วมขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวหน้าไปข้างหน้า